สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ มาแล้วพี่โดมาแล้ว ฟ้าแจ้งขึ้นพี่น้อง แต่ว่าลมเย็นวอยๆยังอยู่ครับ เหมือนหน้าหนาวเลยครับ เดี๋ยวสิพา มาชม อัปเดตบ้านรอบเช้าครับ ก่อนที่ช่างสิเข้าเนาะว่า มื้อวานเพิ่นเฮ็ดอิหยังได้แหน่ แล้วมื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดหยังแหน่ เอ้า มาพ้อกันอีกแล้วสองเสือ แหม่แล่นใส่เขาส่งขนาดใดหืม มาพี่ คือ มื้อวานนี่ ช่างเพิ่นจับเสียมฝั่งนี้ไว้เพิ่นก็สาบฝั่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งครับพี่น้อง ความเนียน ความสวยงามครับ หลังจากฉาบ กรีดร่อง เบิ่งเพิ่นกรีดร่องครับ กรีดร่องแล้วมันก็งามเลยล่ะ แล้วมื้อนี้เพิ่นก็สิ ฉาบนี่ต่อครับ เพราะว่าเพิ่นจับเสียมฝั่งนี้ไว้ ฉาบหนาอยู่นะพี่น้อง เบิ่งครับ นี่ฉาบหนาเลยเด้นี่ โอ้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  โอ้เฮ็ดหยังกันหมู่สูหืม มาพี่ลูกเด็กมาเล่นใกล้โดนี่ ลูกเด็ก เล่นใกล้โดไป พูน ไปเล่นกับไอโด นี่ครับ ไปฉาบมาฝั่งนี้บัดนี้ เพราะว่า ฝั่งนี้เพิ่นไล่จับเสียมแล้ว นี่ บล็อกนี่ สองล็อก แล้วก็ตามด้วยล็อกนี่ เพราะว่าตีเสือก ไว้จับเสียมต่อ เคลียร์พื้นที่ไว้วาง นั่งร้าน นี่ หม้องนี้ก็สิใช้เวลาแหน่เนื่องจากว่าเหลี่ยมมันหลายครับ เหลี่ยมหลายก็ได้จับเสียมหลาย เนี่ยก็สิไล่ไปเรื่อยๆครับ ใช้เวลาถือว่าใช้เวลาโดนครับด้านนอก ด้านในเพิ่นมื้อวานเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังครับ ด้านในมื้อวานบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเนื่องจากห้องนี้ก็ยังบ่ทันได้ฉาบ ก็มี เอฟ ซี หลายท่านแนะนำให้เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เนาะครับเนาะ แต่ว่าหลักๆคือพ่อเอกกับแม่น้อยว่าเอาตามแบบครับ แนะนำให้เฮ็ดห้องเพิ่ม แนะนำให้ไอ้เฮ็ดสี เฮ็ดพื้น เฮ็ดผนังแบบใดแบบใดก็มีแนะนำมาหลายแบบครับ แต่ว่าหลักๆคือพ่อเอกกับแม่น้อยว่าเอาตามแบบเลยครับ เพราะว่าเพิ่นเลือก เลือกบ้านหลังนี้ตามแบบ เพราะว่าเห็นในแบบแล้วบ้านมันสวย รูปแบบมันงามเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเรามาดัดแปลงเปลี่ยนแบบเฮ็ดออกมาแล้วมันไม่เหมือนในแบบเนี่ย มันก็สิแปลกหูแปลกตาไปครับ มันก็สิบ่งามว่าซั่นเถาะ เพิ่นก็เลยว่าเอาตามแบบครับ ส่วนสิเพิ่มสิอิหยังจั่งใด หลังจากเรียบร้อยแล้วค่อยว่ากันใหม่ครับ ตอนนี้คือ ขอทำตามแบบก่อนเนาะครับเนาะ สำหรับคำแนะนำที่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แนะนำมาหลายๆคน ก็ขอบคุณหลายๆครับ อนาคตเรายังบ่รู้ครับว่ามันสิไปในทิศทางใด ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ให้ความคิดเห็นว่า เดี๋ยวไอ้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นศรีสะเกษสิได้มาพักผ่อนสิได้คู่กันนอนเพิ่นว่า คือเท่าที่บ่าวโทนเห็นเนี่ย เพิ่นมาเนี่ย เพิ่นบ่ค่อยนอนในห้องกันครับ เพิ่นบ่ค่อยนอนบ้าน เพิ่นมาเพิ่นสิมากางไอ้ผูกเปนอนนำร่มไม้ กางเปนอนนำไอ้คูสระ เพิ่นสินอนแบบนั้นครับ พวกทีมงานหมอลำที่เพิ่นมา หรือบางคนเพิ่นมาเพิ่นก็ไปเช่าห้องนอนกัน เนี่ย ก็เฮาค่อยว่ากันเนาะครับเนาะแต่หลักๆคือเอาตามแบบจบตามแบบครับ มื้อนี้ก็น่าจะ ฝั่งนี้แหละครับ ฝั่งอื่นยังบ่ทันได้จับไว้ สิเป็นฝั่งนี้ล่ะ สองแผงนี่แล้วก็ แผงนี่ สี่แผงนี่ครับ ไอโดมาแล้วก็บ่เล่นนำไอโดเนาะสิเล่นนำแต่อ้ายตูหลูเดี๋ยวไอโดก็แล่นหนีอีก อันอัน ม่วนแต่นำสไลด์กองทรายนั่นล่ะ เอ้ย มาพี่ยังไปนำหาอ้ายตูหลูอีก ไอ้ต้าวดุกดิก ม่วนเพิ่นม่วนเพิ่นเล่นกองทรายไปพี่น้อง ม่วนแบบใดม่วนขึ้นแล่นขึ้นแล้วก็สไลด์ลงแล่นขึ้นแล้วก็สไลด์ลงนะ <laughs> ดุกดิกเอ้ย เล่นปะเด็กน้อย ป๊าดพี่น้องมื้อนี้แดด แดดเปรี้ยงป้างแฮงพี่น้องเอ้ย เบิ่งจ้ะ แดดเปรี้ยงป้างเลยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านฝากช่องป้าวันช่องป้านาง แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ช่องมุนแอลแล้วแต่สีเฮ็ดครับพี่น้อง แล้วก็อีกหนึ่งช่องครับเป็นช่อง ทีมงานหลังบ้านอันนี้หลังอีหลีครับบ่ เปิดเนื้อเปิดโต้ บ่มาหาน้องเลยอยากอ้ายก็สิอยากอ้ายคักคือ ช่องนโย Channel ครับ ช่องนโย Channel ก็คือฟาร์ม แชมป์ฟาร์มแพะน้องทองเพิ่มครับแพมไอ้ชื่อเก่าเพิ่น ช่องของ น้องทองเพิ่มน้องทองอุไรเนาะครับเนาะ นโย Channel ความรู้เรื่องงัวเรื่องแพะเรื่องไอ้สัตว์เท้ากีบเรื่องงัวเรื่องควายนี่ก็เบิ่งในช่องของนโย Channel ได้ครับผู้ใดสนใจที่สิเลี้ยง ก็เพิ่นสิมีข้อมูลมีความรู้ให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ได้ติดตามกันตลอดครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ